สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสุขุสุขคนครับผมวันนี้สิพามาเบิ่งครับ อ่า รถไถครับผลิตรถไถ นี่ครับ รถไถครับผมรถไถหน่อยครับ อันนี้ใส่เครื่อง สูบน้ำครับรับออเดอร์จะขั้นครับสร้าง ตอนนี้
มีตลอดมีตลอดแต่ว่าตอนนี้ ปิดจองอยู่สองขั้นครับ
อ๋อคนจองอยู่สองคันนะครับ
ปิดจอง
ใส่
กำลังขึ้นโค้ง
นี่ครับขึ้นโค้งครับ ขึ้นโค้งรถไถหน่อยครับ อันนั้นคือเครื่องครับเครื่องรถไถ ส่วนตัวนี้จะเป็นเกียร์ครับ เป็นเครื่องเครื่องหยังครับสร้างนี่
เป็น
เครื่อง
เทน่าเป็นของ
เครื่องมอเตอร์ไซค์เทหน้าครับเอามาใส่ไว้แต่เปลี่ยนเป็นเกียร์เกียร์หนึ่งเกียร์สองมีเกียร์มีเกียร์ถอยป่ะครับ
มอเตอร์ไซค์เก่า บ่บ่บ่
รุ่นนี้บ่มีเกียร์ถอยนะครับ
ด้านหน้าอย่างเดียว
ครับอันนี้ สร้างผู้นี้มันกำลังเฮ็ดฝานครับ อันลูกค้ามันสร้างนี่มันสร้างไปใส่งานนี่ยังครับ
ก็ ไถทั่วไปครับไถร่องข้าวโพด
โอ้ไถพวกร่องข้าวโพดครับเข้าไปในร่องข้าวโพดง่ายๆ ตัวนี้จะเป็น ฝานแบบไรนี่
หัวหมู
ฝานหัวหมูแบบ
ตัวนี้ตัวนี้เออ
โอ้ โมแมนโมแมน
โมแมน
ตัวนี้มันอยู่อยู่ในขันทดลองอยู่ตัวนี้
โอ้ขันทดลองครับ นี่นะครับสนใจ สั่งได้นะครับ อ่างบประมาณอยู่จักบาทครับขั้นนี้
หกพันห้า หกหกพันห้าร้อยบาท
งบประมาณอยู่ที่หกพันห้าร้อยบาทครับ
รวมส่ง
อ่าร่วมส่งเลยครับนี่ครับ ร่วมส่งครับ
รวมส่งเก็บปลายทาง
ผมเคยรีวิวไปแล้วครับรีวิวไปแล้ว
ขั้นนั้นขายไปแล้วขั้นนั้น
ขั้นขั้นนั้นขายไปแล้วครับขั้นนั้นเพิ่นว่า นะครับตอนนี้มีติดจองอยู่สองขั้นครับใส่เครื่องสูบน้ำเครื่องสูบน้ำนี่ก็
ทั่วไป
เครื่องสูบน้ำทั่วไปครับเป็นร้านของเก่าก็ได้ครับเพิ่นเอามาซ่อมให้มันติดแล้วก็ เอามาใส่เครื่องนี่ครับตอนนี้กำลังขึ้นโค้งครับ อ่าส่วนตัวนี้เป็น เป็นเกียร์ครับ เครื่องนี้ส่งส่งจังหวัดใดครับนี่ครับ
สิส่งไปจังหวัดนครปฐมครับผม
โอ้
สร้างไว้แต่แต่หลายมือแล้ว
เครื่องนี้ครับส่งนครปฐมครับสองขั้นแม่นบ่ครับ
สองขั้น
สองขั้นเลยครับส่งนครปฐมครับ นะครับ ทุกจังหวัดทั่วประเทศไทยครับส่งครับ
ส่งได้
ส่งอันนี้เขาส่งแบบแบบใดครับ
ส่งเก็บเงินปลายทางส่งเป็นของเคอเป็นเคอรี่
เก็บเงิน รถ โอ้เคอรี่โอ้เคอรี่เป็นกระส่งนะครับเนาะ
ท่านสนใจสอบถามมาทั้งจานกอบก็ได้ครับผม ทั้ง
สนใจสอบถามนะครับทั้งเพจอะไรครับเพจเจอเจอกัน
ทั้งทั้งเพจก็ได้
channel ครับผม อ่าหรือว่าติดต่อมาเฟซส่วนตัวก็ได้ครับ รถไถน้อยครับน้อยอีหลีครับส่วนตัวนี้อันอ้ายเพิ่นครับตัวนี้ อันนี้เป็นรูปแบบของเพิ่นครับเพิ่นเอามาเบิ่งเอามาเบิ่งอยู่บ่ครับนี่
เอามาเบิ่งแบบ
แบบเอา
เอามาเบิ่งแบบนะครับเออจอดเบิ่งแบบไปซื้อซ้ำไอ้ซ้ำวาดรูปนะครับ
เอามาจอดเบิ่งแบบเลย
ตรงนี้แบบ เออตรงนี้แบบเบิ่งเนี่ยครับ
ท่านหมูมีเครื่องเก่า
โอ้ขั้น ขั้นลูกค้ามีเครื่องเก่าก็นำเครื่องเก่ามาบ่ครับ
เออ
นี่นะครับ นี่มันยกเครื่องใส่แล้วครับนี่ครับ ลักษณะมันสิเป็นจังซี่แหละครับพี่น้อง นี่นะครับ ก็จำเครื่องสูบน้ำว่างไว้ทั้งล้อรถนี่นะครับ ตัวนี้เป็นเป็นของรถไถแท้เลยเป็นบ่ครับนี่
เป็นของดัดแปลงใส่นั่นละเป็น
อ๋อ
หมอเล่หลัง
ครับเราเราเครื่องตัวนี้ก็คือ
เป็นรถมอไซค์
มอไซค์เนาะครับเนาะ
เอาเกียร์มาเอามาใส่เกียร์มา
อืมครับครับ
มีขาดมือพร้อม
เดี๋ยวมือใหม่สิมา อ่ารีวิวตอน ตอนใส่งานจริงให้เบิ่งครับ ตอนเพิ่นแล้วนะครับเนาะ
ถ้า ถ้าแม่นลูกค้ามีเครื่องเก่าก็นำเครื่องเก่ามาให้ติดตั้งให้ก็ได้
ครับ โอ้มืดเลยนะครับโอ้ก็คือมีอย่างสี่ก็คือ ส่วนไอ้มามาให้ติดตั้งให้ก็ได้เห็นไหมครับ
แม่น ถ้าแม่นลูกค้า บ่มีเครื่องเก่าก็ซื้อใหม่ก็ได้เอาเครื่องมาหรือสิสั่งทางเฮาก็ได้
ครับ
สิสั่งแบบครบชุดหรือแบบใส่งานเลยก็ได้ครับ
โอ้ยมืดมืด
แบบพร้อมใส่งาน
ครับครับ
เออแบบพร้อมใส่งานมีเครื่องมีผานคือเอาไปใส่งานได้เลย
ครับ อ๋อครับอัน
เติมแค่น้ำมัน
ขั้นขั้นแดงๆข้างหลังนี่ขายอยู่ป่ะครับ
โอ้ย
โอ้
เอาไว้เอาไว้ใส่งานเองตัวนี้
โอ้ ครับครับครับ
รถมูลครับขายบ่ได้
รถมูลรถมั่ง
อ๋อ
รถมูลรถมูล
โอเคครับผม เอาเดี๋ยวไปพอกันไหมนะครับเนาะ โอเคครับสวัสดีครับ